บอดี้สูทสายเดี่ยวสีดำสไตล์เรียบง่ายตัวนี้ แน่นอนว่าหยิบมา match ได้หลากหลายลุคทีเดียวค่ะ เพราะไม่ใช่แค่เพียงปรับระดับความยาวของสายได้ตามต้องการเท่านั้น แต่ยังสามารถถอดสายเดี่ยวออกเพื่อสวมเป็นเกาะอกได้อีกด้วย จะใส่เป็นชุดชั้นในทั่วไปหรือจับคู่กับไอเทมอื่นๆก็ลงตัวทั้งนั้น นอกจากนี้ยังมาพร้อมบราเสริมในตัวช่วยกระชับให้หน้าอกเป็นทรงสวย ส่วนสาวๆคนไหนที่มีหน้าอกเล็กบอดี้สูทตัวนี้ก็มีฟองน้ำเสริมทรงมาให้ด้วย เรียกได้ว่าตอบโจทย์ความต้องการของผู้หญิงทุกสไตล์ได้เป็นอย่างดี สำหรับใครที่คิดว่าผ้าลูกไม้จะทำให้ลุคของคุณดูเชยหรือแก่ ขอให้ลองใส่บอดี้สูทชุดนี้ดูก่อนค่ะ รับรองเลยว่าจะเปลี่ยนลุคของคุณให้ดูแซ่บและชิคตอือเอนอมาได้อย่างแน่นอน เพราะโดดเด่นด้วยผ้าลูกไม้ที่มีลวดลายกราฟิกสุดทันสมัย ทำให้ลืมภาพของผ้าลูกไม้แบบเดิมๆไปเลยล่ะค่ะที่สำคัญยังเป็นผ้าลูกไม้คุณภาพเยี่ยมเนื้อผ้านุ่มสบายใส่แล้วไม่คันหรือระคายเคืองผิวแน่นอน มาพร้อมกับซิปหลังและเป้ากางเกงที่เปิดปิดด้วยตะขอช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการสวมใส่ให้มากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ บอดี้สูทจากซาบีน่ารุ่นนี้น่าจะโดนใจสาวๆสไตล์เซ็กซี่ไม่น้อยเลยค่ะด้วยผ้าลูกไม้ซีทรูสีดำเผยให้เห็นเนื้อหนังและสัดส่วนอย่างชัดเจน แต่ก็แอบเพิ่มเสน่ห์หวานๆด้วยลวดลายดอกกุหลาบพร้อมตกแต่งสายเสื้อด้วยอุปกรณ์สี rose gold ให้ความดูดีมีระดับสุดๆ เรียกได้ว่า complete look เปรี้ยวหวานปนแซ่บได้อย่างลงตัวนอกจากนี้ยังออกแบบให้มีผ้าซับในสีเนื้อบริเวณหน้าอกช่วยบังทรงไม่ให้ดูโป๊จนเกินไป จะสวมใส่บราปีกนกหรือ no bra ไปเลย ก็ทำได้อย่างมั่นใจค่ะ แม้ว่าจะเป็นดีไซน์คอเต่าและแขนเว้าที่สาวๆหลายคนอาจไม่มั่นใจนักแต่บอดี้สูทตัวนี้ก็ไม่ได้ทำให้รูปร่างของคุณดูตันเลยค่ะ เพราะผลิตด้วยผ้าไนล่อนเนื้อนุ่ม เรียบลื่นทั้งตัวพร้อมการตัดเย็บอย่างพิถีพิถัน ทำให้สวมใส่สบายและกระชับพอดีตัว เสกหุ่นของคุณให้ดูสวยเพรียวได้ไม่ยากเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญยังเป็นดีไซน์ที่ match ได้หลากหลายลุคทั้งลุคสวยเท่แบบมีภูมิฐานโดยสวมเสื้อคลุมหรือเสื้อสูททับหรือจะใส่เป็นลุคชิคๆสำหรับวันไปเที่ยวที่แค่สวมบอดี้สูทคู่กับกางเกงยีนตัวเดียวก็ปังแล้วค่ะ สำหรับคนที่ชอบใส่เสื้อกล้ามแต่มักจะเจอปัญหาชายเสื้อหลุดออกนอกกางเกงบ่อยหรือใส่แล้วไม่พอดีตัว เราขอแนะนำให้ลองเลือกใส่บอดี้สูทแบบเสื้อกล้ามแทนค่ะ โดยเฉพาะบอดี้สูทจาก Marks and Spencer รุ่นนี้บอกเลยว่านอกจากจะแก้ไขปัญหากวนใจของคุณได้แล้ว ยังมาพร้อมเนื้อผ้าชนิดพิเศษที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี Cool Comfort ซึ่งระบายอากาศได้ดีสวมใส่สบายมอบความรู้สึกเย็นสดชื่นได้ตลอดวัน แถมยังมีความยืดหยุ่นสูงจึงกระชับเข้ากับสัดส่วนได้พอดี ทำให้เห็นรูปร่างที่ดูเพรียวบางของคุณค่ะ บอดี้สูทผ้ากำมะหยี่สีดำซึ่งไม่ใช่แค่เพียงขับผิวของคุณให้ดูกระจ่างใสเท่านั้น แต่ยังกระชับสัดส่วนให้ออกมาเพรียวสวยและไม่รัดรูปจนดูน่าอึดอัดอีกด้วย นอกจากนี้บริเวณหน้าอกยังมีการตัดให้เป็นทรงขึ้นมา เพื่อโอบรับกับหน้าอกทุกขนาดแถมยังทำให้ดูอกผายไหล่ผึ่งอย่างเป็นธรรมชาติ เรียกได้ว่าเป็นไอเทมที่ไม่ต้องแต่งเติมอะไรมาก แค่จับคู่กับกระโปรงหรือกางเกงสุดเปรี้ยวของคุณ เพียงเท่านี้ก็เนรมิตลุคสาวแซ่บให้เฉิดฉายในงานปาร์ตี้ได้แบบไม่แพ้ใครแล้วล่ะค่ะ ใครอยากลองสวมใส่บอดี้สูทแต่ยังรู้สึกเขินอายกับดีไซน์ที่เน้นสัดส่วนจนเกินไป เราขอแนะนำให้ลองรุ่นนี้เลยค่ะ เพราะเป็นดีไซน์สบายๆเหมือนชุดลำลองทั่วไปจึง match กับไอเทมชิ้นโปรดของคุณได้ไม่ยากเลย ที่สำคัญในแง่ของความสะดวกสบายก็ยังต้องยกให้ตัวนี้ด้วย เพราะเป็นบอดี้สูทที่ยึดติดกับช่วงล่างของคุณ จึงหมดปัญหาเรื่องชายเสื้อชอบหลุดออกนอกกางเกงไปเลย มอบลุคสวยเป๊ะตลอดทั้งวันพร้อมด้วยเป้ากางเกงที่สามารถเปิดปิดได้ จะทำธุระอะไรก็ไม่มีติดขัดแน่นอนค่ะ บอดี้สูทแบบมีบราที่เหมาะกับสาวหวานมากๆค่ะ แม้ดีไซน์จะดูเซ็กซี่ไม่น้อย แต่ถ้าหากหยิบเสื้อสูทหรือเสื้อคลุมตัวนอกมาสวมทับแล้วแล้วก็รับรองว่าจะช่วยลดความเขินอายไปได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ ลวดลายดอกไม้สุดหวานแหววบนเนื้อผ้า ซึ่งใช้เทคนิคการพิมพ์แบบ burn out ทำให้ลวดลายดูโปร่งเนื้อผ้ามีความหนากำลังดีโอบกระชับไปตามตำแหน่งที่ต้องการได้ จึงช่วยให้เนื้อด้านข้างและแผ่นหลังไม่ปลิ้นออกมา เรียกได้ว่าเก็บทรงให้คุณได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยล่ะค่ะ บอดี้สูทผ้าลูกไม้สุดบางเบาที่สวมใส่แล้วได้ความน่ารักสดใสไปเต็มๆค่ะ เพราะโดดเด่นด้วยการแต่ง detail ที่ขอบคอเสื้อเป็นยางทอสีรุ้ง ดูน่ารักและขี้เล่นสุดๆ แต่ก็แอบเติมความเซ็กซี่ให้กับลุคของคุณด้วยช่วงลำตัวที่เลือกใช้เป็นผ้าลูกไม้ซีทรู ส่วนบริเวณหน้าอกนั้นออกแบบให้มีผ้าไมโครไฟเบอร์ชนิดพิเศษซับในไว้เพื่อเสริมความมั่นใจ แถมยังไม่ทำให้ดูโป๊จนเกินไปด้วย ถือเป็นบอดี้สูทที่หยิบมาใส่ได้บ่อย match กับกางเกงหรือกระโปรงได้หลากหลายสไตล์ทีเดียวค่ะ สาวๆหลายคนมักหลีกเลี่ยงเสื้อผ้าลายทางแนวขวาง เพราะกลัวว่าสวมใส่ออกมาแล้วจะทำให้ดูอ้วนกว่าความเป็นจริง แต่ถ้าหากชื่นชอบเสื้อผ้าลวดลายแบบนี้จริงๆ แล้วก็เราขอแนะนำบอดี้สูทตัวนี้เลยค่ะ เพราะด้วยเนื้อผ้าฝ้ายผสมที่มีความนิ่ม ยืดหยุ่นกำลังดีแถมยังออกแบบเป็นทรงบอดี้สูททำให้แนบไปตามสรีระของผู้ใส่ได้อย่างลงตัว ช่วยเน้นส่วนเว้าและส่วนโค้งของร่างกายให้ดูชัดเจนมากยิ่งขึ้น หมดปัญหาสวมเสื้อลายทางแล้วตัวพองไปได้เลยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด